สวัสดีครับพี่น้องชาวโซเชียลนะครับวันนี้ปลื้มปิติอย่างมากนะครับเพราะว่าได้อยู่ที่นะครับยืนอยู่ที่ศาสนสถานนะครับที่เป็นปราสาทหิน ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนั่นก็คือปราสาทหินพิมายที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะครับ ที่น่าสนใจเกี่ยวกับปราสาทหินพิมายนะครับปราสาทหินพิมายนะครับตัวปราสาทนะครับที่เราเห็นด้านหลังนะครับหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับซึ่งผิดเขาเรียกว่าหลักปรัชญานะครับของการตั้งปราสาทเขมรโบราณทั่วไปที่มักจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกซึ่งเชื่อว่าเป็นทิศแห่งรุ่งอรุณนะครับหรือทิศแห่งความเป็นมงคลนะครับ การศึกษาของนักโบราณคดีค้นพบว่าสาเหตุที่พิมายนะครับหันหน้า ไปทาง ทิศใต้นะครับเพราะว่าหันหน้า ออกสู่ทะเลแล้วก็หันหน้าไปทางนครวัด นครธมนะครับฉะนั้นเนี่ยเมื่อผมหันตามนะครับข้างหลังผม เป็นทิศนะครับทิศใต้ ถ้าเราเดินนะครับ ถนนข้างหลังนะครับได้ค้นพบว่าเป็นถนนโบราณนะครับที่สามารถที่จะนำนะครับ ผู้เดินทางเนี่ย สามารถเดินทางไปถึงนครวัดได้นะครับ แล้วถนนโบราณนี้เป็นถนนที่ ตัดนะครับ ผ่านปราสาทหินพนมรุ้งนะครับปราสาทตามเมืองธม นะครับผม ปราสาทเมืองต่ำซึ่งเราจะเห็นว่าถนนโบราณแห่งนี้เป็นถนนแห่งอารยธรรมนะครับเชื่อมสองฟากฝั่งนะครับระหว่างผู้คนที่อยู่บนที่ราบสูงกับผู้คนที่อยู่บนที่ราบลุ่ม หรือว่าโตเลสาบนั่นเองนะครับ การศึกษาทางโบราณคดีนะครับได้ค้นพบว่าเมืองพิมายเนี่ยนะครับมีอายุมามีพัฒนาการทางมนุษย์มาเนี่ยไม่ต่ำกว่า 2,000 ถึง 3,000 ปีตั้งแต่สมัยมนุษย์ ยุคหินนะครับหรือยุคก่อนประวัติศาสตร์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ก็คือยังไม่มีภาษาเขียนเป็นของตนเองนะครับพอเริ่มเข้าสู่ยุคทวารวดีหรือประมาณเมื่อ 1,500 ปีที่แล้วนะครับก็ได้เริ่มมีการนำความเชื่อทางศาสนาพุทธนะครับแล้วก็ความเชื่อการ เขาเรียกว่า แปลงบ้านสร้างเมืองมาใช้พัฒนาให้ชุมชนนะครับที่เป็นชุมชนพิมายในปัจจุบันเนี่ยพัฒนาขึ้นมาเป็นรัฐ ขึ้นนะครับและในเวลาต่อมานะครับหรือในเวลาประมาณสัก500 ปีต่อมานะครับเมื่ออิทธิพล นะครับทางขอมโบราณนะครับ เข้ามาในดินแดนอีสานนะครับ ก็ได้เห็นว่ามีการสร้างศาสนสถานขนาดใหญ่อย่างปราสาทหินพิมายขึ้นนะครับผม คราวนี้ที่น่าสนใจเกี่ยวกับภูมิศาสตร์ของตัวเมืองพิมายเนี่ยเมืองพิมายเองนะครับ โอบล้อมด้วยแม่น้ำนะครับ ล้อมรอบเลยนะครับเราจะเห็นว่า ด้วย เหตุผลทางภูมิศาสตร์แบบนี้นะครับทำให้ตัวเมืองพิมายเนี่ยในอดีตน่าจะเป็นอู่ข้าวอู่น้ำสำคัญนะครับ ทำให้มีการทำเกษตร แล้วก็สามารถผลิตเกษตรส่วนเกิน ที่ ทำให้ผู้คนนะครับสามารถ แปลงบ้านสร้างเมืองได้ของ
ตามข้อสันนิษฐานของ
ศิลปินแห่งชาติทางวรรณกรรมนะครับคุณสุจิตวงศ์เทศนะครับซึ่งเป็นนักปราชญ์ของทางมติชนนะครับ ก็สันนิษฐานว่าถ้าเมืองพิมายนะครับมีมาตั้งแต่สมัยทวารวดีนะครับจุดนี้นะครับถ้า เจาะลึกลงไปข้างล่างนะครับอาจจะเจอฐานเจดีย์ที่เป็นพุทธศิลป์แบบทวารวดีนะครับอยู่ด้านล่างนะครับแต่เนื่องจากว่าพอรัฐมีพัฒนาการมาเป็นความเชื่อแบบขอมโบราณนะครับก็เลยมีการสร้างศาสนสถานแบบใหญ่ นะครับบนที่เดิมของรัฐหรือว่าเจดีย์ที่เป็นทวารวดีมาก่อนนะครับและก่อนทวารวดีจุดที่สร้างเจดีย์ก็มักจะเป็นจุดฝังนะครับของผู้นำชุมชนก่อนประวัติศาสตร์นะครับนี่อาจจะเป็นข้อสันนิษฐานความเป็นไปได้ที่มีการเชื่อมโยงของมนุษย์นะครับ หลากหลายพันปีนะครับที่อาศัยอยู่ในบริเวณลุ่มแม่น้ำมูลแห่งนี้นะครับผมและที่น่าสนใจเกี่ยวกับ เมืองพิมายเกี่ยวกับโคราชนะครับถ้าตามครูบาอาจารย์ที่เขาได้ศึกษา ศิลาจารึกนะครับของ เขมรโบราณนะครับ ได้ค้นพบว่านะครับ ราชวงศ์นะครับ ราชวงศ์มหิธรปุระนะครับเชื่อกันว่ามีต้นกำเนิดนะครับอยู่ทางพิมายทางโคราชนี่เองนะครับ ราชวงศ์มหิธรปุระนะครับสุดท้ายนะครับ จะได้นะครับไปครองความเป็นใหญ่ นะครับใน ปัจจุบันที่เราเรียกว่าอาณาจักรเขมรโบราณนั่นเองหรือว่าในนครวัดนะครับจะมีบุคคลรายชื่อกษัตริย์สำคัญไม่ว่าจะเป็นพระเจ้าสุริยวรมันที่2ที่สร้างปราสาทนครวัดนะครับศาสนสถานนะครับที่ใหญ่ที่สุดในโลก หรือว่าจะเป็น เขาเรียกว่า กษัตริย์ที่เป็น มหาราชองค์สุดท้ายนะครับ ก่อนเขมรจะเสื่อมอำนาจลงนะครับพระเจ้าชัยวรมันที่7นะครับ ที่นะครับเคยสร้างนะครับมี พระกรุณาสร้างพระ อโรคยศาลานะครับ ตลอดเส้นทางการเดินทางนะครับ เชื่อมระหว่างผู้คนที่อยู่เขาเรียกว่าในที่ราบสูงในที่แห่งนี้กับในที่ราบรุ่มนะครับ เราจะเห็นว่าเมืองพิมายเนี่ยมี connection มีการเชื่อมต่อนะครับกับทาง ที่ราบลุ่มโตนเลสาบนะครับ มาตั้งแต่สมัยโบราณ แล้วก็เป็นที่ตรงนี้เองนะครับที่อาจจะเป็นต้นเค้ากำเนิดของราชวงศ์นะครับที่สุดท้าย ได้สามารถไปเรืองอำนาจนะครับที่โตนเลสาบนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับ เราไม่ได้บอกว่า สยามหรือประเทศไทยนะครับ มี เขาเรียกว่า อำนาจนะครับ เหนือเขมรโบราณแต่อย่างใดนะครับผม แต่ที่เราพูดอย่างนี้นะครับ เพราะว่าสมัยก่อนนะครับ ไม่มีคำว่าดินแดน ไม่มีคำว่าประเทศชาตินะครับ คนที่สร้างนะครับเมืองพิมายในยุคแรกๆนะครับ เราก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นคนที่พูดจาภาษาตระกูลมอญเขมรนะครับ และเป็นช่วง นะครับ ช่วงในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมทวารวดีจนถึงวัฒนธรรมเขมรเนี่ยคนส่วนมากนะครับ น่าจะอยู่ในกลุ่มชนชาติที่พูดจาภาษาตระกูลมอญเขมรหรือว่าตระกูลชวามาลายูนะครับ ก่อนที่ภาษาไทยหรือชาวไทยนะครับ จะอพยพลงมาจากทางจีนตอนใต้นะครับ แล้วก็มาผสมผสานให้เป็นคนไทยณปัจจุบันนะครับ ฉะนั้นที่เราพูดถึงราชวงศ์มหิธรปุระนะครับ เราพูดในบริบทที่ในสมัยก่อนที่ไม่มีดินแดน ไม่มีประเทศนะครับ ไม่มีการแบ่งแยก คนโดยเชื้อชาตินะครับผม วันนี้ก็เอาเกร็ดความรู้นะครับ เกี่ยวกับปราสาทหินพิมายมาแชร์กับเพื่อนๆ หวังว่าเพื่อนๆจะ enjoy นะครับ สวัสดีครับ